สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมครับตัวนี้กับ Toyota Soluna ตัว Sporty นะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนปี 2003 ครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับเป็นตัว Sporty นะครับมีชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะครับสีเคลือบแก้วไว้เรียบร้อยนะครับเจ้าของพยาบาลดูแลดีมากๆนะครับ 69,000 บาทนะครับราคานี้สภาพนี้หาได้ไม่ง่ายๆแน่นอนนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ 69,000 บาทนะครับไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพครับรถสภาพสวยมากสีเคลือบแก้วมาเต็มระบบนะครับใครที่สนใจราคาสภาพแบบนี้นะครับสุดคุ้มนะครับทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับลองชมและเช็คดูได้นะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับจองได้เลยนะครับถ้าไม่จองหลุดไปแน่นอนนะครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบถูกต้องนะครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยครับราคา 69,000 บาทนะครับสภาพนี้นะครับภายในจะเป็นเบาะผ้าพิเศษนะครับเฉพาะตัว Sporty เท่านั้นนะครับสำหรับ Soluna หยดน้ำทนทานดูแลง่ายราคาหลักหมื่นปี 2003 นะครับก็ถ้าใครไม่ชอบพวงมาลัยแบบนี้นะครับก็ไปหาเปลี่ยนนะครับก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับพวงมาลัยชิวๆครับที่เหลือสภาพแต่ว่างามมากๆนะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับถูกใจแน่นอนชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับไม่ใช่ธรรมดาในราคา 69,000 บาทนะครับคัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยซื้อไปไม่ต้องซ่อมไม่ต้องปวดหัวนะครับรุ่นนี้ถือว่าทนมากๆนะครับลองชมและเช็คดูได้นะครับหาข้อมูลได้ครับตามแฟนเพจก็มีครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ4 คน 5 คนไปได้เลยครับราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมเดินทางได้ทั้งบ้านไม่ต้องซื้อแพงไม่ต้องผ่อนแพงนะครับก็มีรถใช้งานครับถ้าใครเน้นนะครับใช้งานซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ซื้อให้ลูกให้หลานขับไปมหาลัยก็เดินทางปลอดภัยนะครับเครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับรถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับลองชมดูนะครับจะถูกใจหรือไม่นะครับกับราคาและสภาพถือว่าแจ่มมากๆนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดรถสวยรถดีรถคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับเป็นเครื่อง 1,500 น้ำมันล้วนนะครับสวยๆนะครับราคานี้สภาพนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับประสบการณ์ของแอดมินนะครับก็ซื้อ Soluna หยดน้ำใช้งาน เป็นคันแรกเหมือนกันครับทนทานดีครับดูแลง่ายใช้ชิวๆเลยครับเติมน้ำมันดูแลตามอาการเท่านั้นครับแต่คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับระยะยาวก็ดูแลไม่ยากไม่เย็นไม่แพงครับชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดโทรได้ไลน์ได้ครับ69,000